จุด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 อาเซเมเซเมเซมาโซ ใครที่สนใจทายผลฟุตบอล Premier League นะครับ มีของรางวัลต่างๆ มากมายครับ ไม่ว่าเป็นเสื้อฟุตบอล โทรศัพท์ มือถือ iPhone นะครับ สามารถ add ไปที่ Sport Click ได้เลยครับ @sportclick ครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันครับ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกๆคนครับไม่ได้เลียนแบบใครนะ เวลาเปิดคลิปอะทุกคน ก็วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ จัดกิจกรรมครับ ID นี้ก็คือเรียกว่าเป็น ID หลักผมได้เลย เสริมทีม ID หลัก เป็นไง เสริมทีม ID หลัก 17,000 บาทครับทุกคน เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอแลกแบบนี้ก่อนดีกว่า ผมขอแลกแบบ16,000ก่อนนะครับ แล้วก็อีก1,000อ่ะเดี๋ยวเรามาเหลือเป็นเศษ ถ้าเกิดมันเหลือเป็นเศษอ่ะ เราค่อยแลกไปเรื่อยๆแลกไปเรื่อยให้มันครบ7ตั๋วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเติมก่อน16,000นะครับแลกเหรียญแลก cash ไปก่อนนะครับ16,000 เหรียญเดี๋ยวผมมารับของนี้แป๊บนึงนะครับทุกคน ก็ได้ icon ได้ EBS ตึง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 โอเค ได้ถึงบวก8ตรงนี้ นะครับมาเดี๋ยวผมจะแลกเป็น5ดาวหมดเลยนะ5ดาวก็คือไอ้พวกปีฮอตพวกปีไลท์92บวกบวก8นะ เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยของมันจะออกดีกว่า90 คือ 90 นี่คือต้องดวงดีจริงๆอ่ะเหมือนคนที่ได้คูมัน EBS บวก8นะครับ ซึ่งยากอ่ะ <coughs> ไข่หนึ่งตัวนะทุกคนไข่หนึ่งตัว โอเค ตัวสุดท้ายมาแล้ว เอาไม่ใช่ยึดกระเบื้อง เห็นรูปไม่โหลดนึกว่าแม่งมาทุกคน แม่งไม่มาครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อีกตัวเดียวนะ อีกตัวเดียวนะ อีกตัวเดียวนะเฮ้ย อีกตัวเดียว อ้าว เล่นลิ้นกูแล้วไอ้เวน ไอ้แก่มึงเล่นลิ้นกูแล้วเกม ตัวเดียวเฮ้ย ตัวเดียวเหลือตัวเดียวกดไป 2,000 แล้วเนี่ย โอ้โหทุกคนครับ เฮียแล้วครับ กูควรเอามึงอยู่ไหมเนี่ย5ดาวเนี่ย โอ้โห งานเข่าแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวนะ ตั๋วสุดท้ายมึงล่อกูไปจะ 3,000 แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮียของลองกดหนึ่งดิ เฮียอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เลิกเปิดตอนนี้ทันไหมครับเนี่ย เลิกเปิดตอนนี้ทันไหมครับ เลิกเปิดตอนนี้ทันหรือเปล่า เออ เย็ดกระเบื้อง โอ้โห หมดไป 4,000 2 ตั๋วใบแรกกว่าจะมาครับทุกคน โอเค เอาแม่งต่อนี่แหละครับ เพราะว่าอันนี้แม่งได้ยากอ่ะ อันนี้มันแบบของดีๆแม่งออกยากอะครับ น้องชาย เนาะของดีๆมันแบบ ไม่ค่อยมีครับ มันต้องอันนี้แหละ อันนี้ลุ้นปีฮอตได้ แล้วปีฮอตแพงๆมันหลายตัวเหมือนกันนะ ปีฮอตเนี่ยแพงๆแบบเยอะอยู่นะครับน้องชาย ไป4ใบเชี่ย เดี๋ยวนี้กด100ได้4ใบเหรอ
กูโดปุ๊บมาปั๊บ icon อะ
กูโดปุ๊บมาปั๊บ icon น่ะไหนอะครับ ไหน icon นะครับ โอ้โหเรียบร้อย ได้ไปแค่1ใบเองนะ ล่าสุดผมจำได้ผมได้4ใบอ่ะ อันนี้แม่งจะได้ถึง3ใบไหมโอ้โหทุกคน หนักข้อแล้วว่ะ ตั๋วกูหนักข้อแล้วว่ะมาว่าอุ้ย icon 104อ๋อไม่ใช่ว่ะ icon รวมอ่ะ น่าจะลุ้นยากอยู่เนี่ยมันรวม EBS อะครับ นะครับมันรวม EBS ครับมาอีก1ตั๋ว ไอ้เหี้ยเอาละทุกคน ทำไมของมันได้ยากจังวะเนี่ย คือตอนแรกอะปกติอะผมจะได้ตรงเนี้ย เยอะอยู่นะประมาณแบบ 15,000 16,000 17,000เนี่ยมา4ใบแล้วจะไปเกลือในเกม นี่คือมึงเกลือตั้งแต่การ์ดเลยเหรอ กูไม่ได้ลุ้นเลยนะ โอ้โห 2,000 ล้านก็โอเคล่ะไม่ได้ลุ้นในเกมเลยนะอย่างเงี้ย เชี่ย แล้วของมึงเนี่ย โอ้โหหนักแล้ว โอ้โห97บวก5โอเคอุ๊ย icon นี้ผมไม่แน่ใจได้ลุ้นไหมผมก็เคี้ยวไม่ได้หรอก stat แม่ง104เอง นะครับเหลืออีกใบนึงมาเหอะมาเลยมาเลยทีเดียว ไม่มาดีครับทุกคน เชี่ยใบ6ยังไม่มาเลยว่ะทุกคน โอ้โหโอเคใบ7อ้าว เมื่อกี้แสดงว่าใบ6มาละใบ7โอเค2ใบละ2ใบละ มันคงไม่ได้ถึง4ใบแล้วอ่ะเพราะว่ามันเหลือแค่600เหรียญละ นะครับมันเหลือแค่600เหรียญละไปเลยครับโอ้โห4อีกแล้วกูจะหลุดโอ้ย EBS บวก5นี้แจ่มนะ EBS บวก5นี้ อันนี้คุยกันได้ครับ EBS บวก5ไปครับ ไปครับ โอเค ใบ5มาใบ6โอเคใบ6มาเร็ว ใบ7ใบ7ใบ7มาเร็วเกินขอใบ4ใบอีกใบหนึ่งคือเท่าทุนอีกใบหนึ่งคือได้เท่ากับเท่าเดิมที่คนเขาได้กันเนาะส่วนใหญ่เนาะก็คือ 15,000 16,000 17,000เนี่ยต้องได้4ใบ นะครับโอเคโอเคบวก8 4ใบหน่อย4ใบอุ้ยเหี้ยยังไม่กดโอ้ย4ใบจริง4ใบจริงครับทุกคน คือแต่ผมว่าแม่งเหลืออีก1,000อ่ะไม่น่าจะได้แล้วอีก3ใบอ่ะเพราะบางทีกดใบสุดท้ายเนี่ย 3,000 แม่งยังไม่ออกเลย จะหลุด ไปเนี่ยไม่ได้ละไป ไม่ได้ละ ไปใบ5ครับ ใบ6ครับไม่ได้ครับใบ6ครับใบ6ว่ะ เชี่ย ผมว่าผมเสี่ยงดีกว่าเหลือ900เนี่ยผมว่าผมเสี่ยงดีกว่าเผื่อ900จะได้เนาะใบสุดท้ายเคว้งว่าไงควรเสี่ยงนะควรเสี่ยงเสี่ยงเถอะเหลือ900ละ ซัดแม่งให้หมดไป900นะครับทุกคน ไป ฮู้ นะครับเดี๋ยวขอกดเศษ10ไปให้หมดก่อน นะครับกดเศษไปก่อนแล้วกัน ขอเหอะ ขอเหอะ เชี่ยแม่งขุดบ่อล่อปลาวะเนี่ย โอเค โอเค โอเคอ้าวเฮียเลยเศษกูอีกไอเวนไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวกดไปก่อน โอเคมันต้องเหลือ60เนาะ มาหน่อย มาหน่อย เอ้ยโอ้โหนึกว่า icon จริง ไอเรานึกว่า icon จริง นึกว่า icon จริงครับโอเค มาเหอะตัวสุดท้าย สัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ยแม่งไปเกลือตอนแรกไง ตอนนี้แม่งก็เลยต้องมาลุ้นใบสุดท้ายกันเนี่ย เช็ดกระเบื้องมาเถอะว่ะ มาเถอะว่ะไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยขุดบ่อล่อปลา แม่งไม่ให้กูจริงๆหรอวะใบสุดท้ายเนี่ยอย่าขุดบ่อล่อปลาดิวะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่ได้ช่างแม่งแล้วไม่ต้องเติมพงเติมเพิ่มแล้วแหละผมว่าเนาะ คือไม่รู้อ่ะ ทำไมวะเฮ้ย ทำไมวะ 1 2ไปครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับว่ามันจะคุ้มไหม โอเคไปทุกคนไปดูกันในเกมครับผม โอเคครับทุกคน 17,000 ทั้งหมดเนาะแม่งขายตั๋วหนึ่งก็เลยไม่ได้บวก8อีกใบหนึ่งนะ 17,000 ทั้งหมดเดี๋ยวผมจดเงิน M ก่อนมาทุกคนมาดูเงิน M ก่อนนะว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ 17,000 ผมมีอยู่ 8,000 เนาะ มี 8,000 ของเดิมนะครับ ชึบ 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 โอเคครับของเดิม 8,000 เนาะ 8,000 ลบ 52,000 ลบ 8,000 อุ้ย 44,000 เงิน M ได้ 44,000 ผมว่าเยอะมากแล้วนะ เฮ้ยไอวิทเปิด icon เลยป่ะ109อ่ะ เงิน M 44,000 ผมว่าไม่น้อยเลยนะครับทุกคน ผมว่าเยอะเลยนะครับ คือเยอะกว่ากิจกรรมทั่วไปแล้วอะเงิน M ขนาดเนี้ย นะครับทุกคน ไป BOE บวก5คือการ์ดเนี้ยแต่ก่อนอะจะดีๆทั้งนั้น97บวก5อะไรเงี้ยนะครับ โอ้โหคิมมิด แต่ว่าคือผมต้องบอกว่าแต่ก่อนอะอันเนี้ยพันบวกขึ้น เดี๋ยวนี้ได้หลักร้อยคือแม่งแบบ ลงดีแล้วอะนะครับเดี๋ยวนี้ได้แบบหลักร้อยคือ เขาเรียกว่าไม่แย่แล้วนะครับ อ่ะบวก6หน่อยเผื่อบวก6 EBS ตอนเลสอะไรอย่างเงี้ยจะมานะครับ ไป เฮ้ย MC โดไม่ใช่เบอร์11ใครวะ LW โอ้โห เอาพูดตรงๆคือไม่รู้จักครับ สักยันคอเลยว่ะคนนี้ นึกว่าเพื่อพี่เก่งลายพรางครับทุกคน icon มาสักใบหนึ่งไหมให้ผมชื่นใจไหม104บวก จะมีไหมวะเฮ้ย icon ครับทุกคน เนเธอร์แลนด์คูมันเหรอใช่ปะ เดอบัว 900M ไม่ถึงพัน โอ้โห ไอ EBS ว่ะ เบิร์กแคมป์ปะ ใช่ไหม CAM เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ครับทุกคน โอ้โหราคาเกือบเท่า icon กูละ icon ถูกเป็นขี้เลยครับเมื่อกี้ icon 900M นะ สมัยนี้นะ icon นี่คือแบบ ไม่ไกลเกินเอื้อมทุกคนนะทุกคนฮะ icon ราคาขี้ครับ ยึดกระเบื้อง โอเคเบอร์7เหรออิตาลีบาโลเตลลี่อะ เฮ้ยเกียนโอบาโลเตลลี่400 ล้านว่ะ อย่างถูกเลย นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมเอาบวก6เอื้ออาทรเนี่ย นี่ครับไปครับ บวก6เอื้ออาทรครับไป EBS โอ้ LH ว่ะ ถ้าเกิดตัวไม่ดีก็ถูกอยู่ดีอ่ะเปิดตีครับถูกอยู่ดีครับไม่ถึงพัน ไม่ถึงพัน200เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงเหรอเนี่ย โอ้โหจะหลุด ไปครับทุกคน บวก3ถึงบวก6ผมยังไม่เคยเห็น EBS แม่งออกมาให้ผมใบนี้เลยอ่ะโอ้โหอีกนะ มึงเลทอะไรเนี่ย เบิร์นเยี่ยมอันเดอร์ไวเลววะ อันเดอร์ไวเลวครับบวก6ครับ200 ล้าน โอ้โหเดี๋ยวก็รวยตายหรอกผมไม่รู้จะเก็บเงิน M ไว้ที่ไหนแล้วนะ ได้การคุ้มขนาดนี้จะเก็บเงิน M ไว้ที่ไหนดีอ่ะทุกคน มา MC บวก5 EBS มาก่อน EBS มา EBS วิ่งมา โอ้โห LMC วิ่งว่ะ เบอร์10เหรอ มาเน่ปะวะซาดิโอ มาเน่ครับดูอุ้ย 6,000 นะ 6,000 นะมา icon เอื้ออาทรเผื่อจะได้ ครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ดีดูจากทรงละ เฮ้ย EBS ว่ะ EBS ถูกแน่เลยดูจากท่าละ เยอรมันครับ LB เยอรมันครับเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยครับเฮกเตอร์ มึงคือใครวะเฮกเตอร์ ดาบ50ดาบ50ครับ หนึ่งใบก่อนหนึ่งใบเถา เฮ้ยโหภาพมันรัวว่ะ อังกฤษเหรอโอเว่นปะอลันเชียเลอร์เหรอหุย พอพันเดียวเอง พันเดียวเองอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันภาพมันแหลกๆอีกแล้ววะใครแก้ปัญหาภาพแหลกๆนี้ได้นะ inbox มาคุยกับผมเลยเดี๋ยวผมจ้างมาแก้เลยเวลาเปิดการ์ดและภาพแหลกอ่ะผมปีโร่ใช่ไหม โอเคใครแก้ปัญหาการเปิดการ์ดและภาพแหลกได้นะที่แบบภาพหน่วงๆอ่ะ inbox มาคุยครับเดี๋ยวผมจ้างให้แก้ปัญหาให้หน่อยคือผมงงมากเกมผมเล่นไม่เคยแหลกเลยแต่พอเปิดการ์ดทีไรมันจะมีแบบแหลกๆแหลกๆอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับใครแก้ได้บอกหน่อยนะครับ เฮ้ย เวียร่าครับชัวร์ ชัวร์ชัวร์นี่เวียร่าครับ โอเค ถ้าเกิดแม่งออกมาเป็นแบบมาเกเลเล่นี่กูพังอีกแล้วนะ กูจะรั่ว ไป โอเคทุกคนใบนี้มี4 icon ปึบใกล้จะเหลือใบเด็ดๆแล้วแหละนะครับผมขอไปที่ draft ให้หมดก่อน นะครับแล้วเราค่อยไปลุ้นกัน ทุกคน
อินบ็อกเหี้ยไรคอมกระจอกบอกเจ๋ง
Inbox
คอมขยะ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเปลี่ยนคอมเลยเดี๋ยวไปปล้นเงินพระป่าแล้วเปลี่ยนคอมเลยเงินพระป่าแถววัดผมตอนนี้ได้มาเป็นล้านละอูนานี่ว่ะ1,600จะขายออกไหมเนี่ยไปครับทุกคน draft 100เดวิดแบ็คแฮมก็พอเราไม่หวังถึงตอเลสเราไม่หวังถึงลุกุลิตเราหวังแค่เดวิดแบ็คแฮม ไม่แพง
อะไรอะ
อะไรล่ะน้องชาย โอ้ปีโลมาอีกละ กูเห็นเขามึงกูจำได้เลย 26,000 นะครับซึ่งเอาจริง draft 100ได้ 26,000 ผมว่าโอเคเลยนะ draft 100 26,000 ผมว่าไม่แย่ นะครับ จัดไป draft 50 3ใบครับทุกคน ไป ชิวๆไล่กันไปชิวๆครับทุกคน เฮ้ย เบอร์ยี่อันนี้ไม่ถึง 26,000 ชัวร์กูดูทรงละ กองหน้า เบียร์โฮบเนี่ยเห็นไหม draft 50ได้ 10,000 draft 50ได้ 10,000ทุกคนครับแล้วก็ draft 100ได้ 25,000 26,000จะรั่ว เฮ้ย มาเกเลไม่ใช่เดซยี่ 29,000โอเค เดซยี่จะดีใจอะไรนักหนาเนี่ยตอเลสนะเฮ้ยค้างออกมาแล้ว เนี่ยมันแบบ เนต้าปะ คันนาวาโลเยสเป็ด คันนาวาโลครับทุกคน จะรั่ว โอ้โห ไปดับ30ต้องตอเลสแล้วแหละอองลีก็ได้มาแบ็คแฮมก็ได้ ลูกากุลิตโอ้หวังเยอะไปแม่งเบอร์3มาเลย โลลองบองว่ะเท่าไหร่ โลลองบอง สรุปครับทุกคนดาบ100 บวก 5แม่งได้แพงสุด ดาบ100 บวก 5คือได้แพงสุดครับทุกคนต่อไปเราเหลือแค่ icon กับบวก8นะบวก8 4ใบนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามหน่อยเดี๋ยวผมมี IDM ล้วนมาแจกเรื่อยๆนะครับน้องชายเนาะ ก็เดี๋ยววันที่11กันยาผมไม่รู้ว่าวันนี้จะลงหลังวันที่11กันยาไหมวันที่11กันยาผมจะแจก ID แรกแล้วนะครับจะลงคลิปแจก ID แรกแล้ว IDM ล้วน ก็กดติดตามไว้น้องชายกดติดตามไว้ถ้าเกิดไม่กดติดตามผมขอตัดสิทธิ์นะกดติดตามไว้ครับน้องชายบวก8หลักแสนมาลุกุลิต โอ้โห TC กูซึม CAM เยอรมันโทนี่โค้ด เกลืออะไรล่ะครับคุณพี่บอสครับ คุณพี่บอสครับเกลืออะไรล่ะครับพี่ชายดูไปดิ สเปนลา RCF หรอ ลาอูกอนซาเลตนามสกุลขาดถุย ทุยทุยทุย เฮียปีฮอต ขอปีฮอต ได้ไหม ปีฮอต เนม่ามา จุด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 อาเซเมเซเมเซมาโซ เพลงพี่เนม่าเพลงพี่เนม่าบาซาบาซาบาเซบาโซบาซาบาซู
ปีสวยสวย
ปีไลท์สวยๆเดี๋ยวปีไลท์ไม่เอา
ได้เก้พอ
ตัวไหนก็ได้จ้างหนึ่งจุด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  เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ใบสุดท้ายปีฮอตมาหน่อย ปีฮอตมาหน่อย ปีฮอต ใครเยอรมันเหรอ เฮ้ยเบเม่ไอสัตว์ อารมณ์กูเปลี่ยนไม่ทันเลย จากจะระลึกจืดจืดแต่ระลึกจืดจืด กูจากจะระลึกจืดจืดกูเรียบร้อยเลย เย็ดกระเบื้อง กูแห้งเลย โอเคครับทุกคนขอโปรโมทอีกทีนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะเดี๋ยวกดติดตามไว้เดี๋ยวมี IDM ล้วนมาแจกครับน้องชายกดติดตามให้หน่อยครับกดติดตามไว้ ใกล้จะครบ 33,000 แล้วกดติดตามให้หน่อยครับขอบคุณมากครับทุกคน ใบสุดท้ายแล้ว ปุสกัต ค้างไอสัตว์เอามาแล้วครับทุกคนปุสกัตครับไม่ใช่ไอสัตว์ เฮ้ยเบอร์2ตัวอิตาลีเดลเปียโล110 109จำผิดครับทุกคน109กระเบื้อง โอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่าโอเคอยู่แหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกันอ่ะเงิน M อ่ะผมได้มาเท่าไหร่นะ 40,000 บวกเนาะ 40,000 เท่าไหร่ 44,000 45,000 46,000 อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ได้นี้ 40,000 อ่ะนี้ผมว่าน่าจะขายออกอ่ะมีคนรับโอ้สบายนี้ขายออกครับไม่ต้องไปจ้างดึงหรืออะไรด้วยนะครับตัวนี้ผมว่าก็ขายออกโอ้โหเรียบร้อย5คน นะครับอันนี้ก็ขายออกเรียบร้อย7คนครับก็ไม่เปิดดีกว่ายิ่งเปิดไปมันยิ่งมัดตัวเอง นะครับเปิดไปมันจะมัดตัวเองนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนครับฝากกดไลค์กดติดตามครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนครับ Seedorf icon +5ครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมมีสูตรนะ ครั้งนี้ผมมีสูตรทุกคน สูตรเลขสวยครับ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวผมซัดเลยครับทุกคน1 2 3 4 5 6นะครับถ้าเกิด เที่ยวไงดีวะพับจอดีไหมปกติเลยแล้วกัน เดี๋ยว5 6ปุ๊บผมซัดเลยทุกคน
พลอยอย่าทักไปหาคนอื่นเยอะพี่บอลหึง
พี่บอลหึงดีแต่หึง10 วิทุกคน9 8 7 6 5 4 3 2 1ยิง
88 ครับ